ครับผมมาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในส่วนของรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีนะครับล่าสุดเขาก็เดินทางมารายงานตัวเป็นที่เรียบร้อย
ครับ ใช่ครับ
นักเตะชื่อดังมากันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรพลสายมะฮุงนะครับนี่เป็นกองหลังจากชลบุรีนะครับพงศกรอินเน่แล้วก็มี
ครับ
เมสซี่เฟรมปัญญวัฒน์อันนี้จาก
อ่า
เอส ซี จี เมืองทอง
ใช่ ก็เข้ามารายงานตัว ยี่สิบห้า
ครับ
คนนะครับแล้วก็จะไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายที่ศูนย์ฝึกพัฒนาศูนย์กีฬาแห่งชาตินะครับที่มกรุงเทพธนบุรีนะครับก็จะเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะนักเตะหลายคนอาจจะมีโปรแกรมกับโรงเรียนหรือสถาบันในการแข่งขันฟุตบอลกรมพละนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ อ่า ครับผม ก็โค้ชดาร์ธธงชัยรุ่งเรืองเลิศนะครับกุนซือของทีมชาติไทย ยู สิบหก ชุดนี้ก็บอกว่าตอนนี้นักเตะเนี่ยค่อนข้างพร้อมนะครับเหลือในส่วนของการปรับจังหวะอีกเล็กน้อย
ครับ ครับ
ก็ถือว่าจะพร้อมไปเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์และในการเล่นฟุตบอลต่อไป
ใช่ครับ อ่ะ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ
ครับผม
มีเวลาเตรียมทีมสักประมาณ
อ่า
สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับก่อนที่จะไปเล่นฟุตบอลสี่เส้านะครับที่ประเทศจีนในช่วงวันที่
ครับผม ครับ
หนึ่งถึงแปด กรกฎาคมนี้ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ก่อนลุยชิงแชมป์อาเซียนนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมถึง
ครับ
สิบเอ็ด สิงหาคมก็ที่ประเทศอินโดนีเซีย
ใช่ครับ
ช่วยกันส่งกำลังใจเชียร์ทีมชุดนี้ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งเยาวชนของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย
ครับ